สวัสดีครับ สวัสดี นะฮะ วันนี้ก็เช้านะครับ อีกวันหนึ่ง นะฮะ บรรยากาศก็ไม่มีแดดนะครับครึ้มฟ้าอีกแล้วนะครับผม ฝนไม่น่าตกหรอกครับ แต่อากาศหนาวนะฮะ หนาวเลยครับ ผมยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลยนะฮะ ลมหนาวนะครับ ลมหนาวมานะฮะ นี่ครับไข่ของเรานะฮะ ให้ดูหน้าตาไข่ก่อน เผื่อเพื่อนๆไม่เคยเห็นนะ <laughs> ว่าไปนั่นนะครับ <laughs> อันนี้นะฮะ นี่ก็นับรวมกองให้เพื่อนๆแล้วนะ ว่านี่มีเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวเราก็จะมานับไปพร้อมๆกัน คุณยายมาดูด้วย โอ้ระวังไข่แตกลูก ระวังไข่แตก เดี๋ยวนะทำเอง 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 ไม่ได้พอสเดี๋ยวนะทำเองลูก ตัวแสบมาอีกแล้วครับ พอส ไปเลย ให้ยายพาไปเลย ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวนะเก็บไข่ ไปเลย มาช่วยเก็บไข่ครับ ทำไข่แตก รู้แล้วลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามานับไข่ก่อนนะฮะ อันนี้10 ฟองครับ
ขอสวัสดี
อันนี้20 ฟองก็เป็น30เนาะ30 อันนี้10 ฟอง40ครับ50นะฮะ60 70นะครับ ก็นี่ครับ72 ฟอง มีไข่ใบน้อยนะฮะดูครับ เนี่ยเท่านิ้วโป้ง ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมหน่อย นะฮะ
มามาพอมา อยู่
นี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงนะครับ ไม่โฟกัสเลยนี่ ประมาณนี้นะฮะ ไข่นกกระทานะครับ นี่น่าจะเล็กกว่าด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเก็บไข่กันครับ ก็วันนี้รู้สึกอากาศหนาวนะ ไข่เลยลดนะฮะ ตั้งแต่เมื่อคืนแหละ เมื่อคืนรู้สึกว่ามีลมเย็นมาไข่เลยลดนะฮะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าตอนแรกก็ไข่มา80ปุ๊บ อยู่ดีวันนี้ลดเหลือ72เนาะ ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ไข่ลดนะ ตัวแสบครับตัวแสบ เดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวนะเก็บเองลูก แฟนคลับนะครับ อันนี้ผู้ติดตามคนหนึ่งนะฮะน้องพอดนะร้านผม เปิดคลิปที่ไรดูทุกทีนะฮะ ขอให้ได้ดูนะฮะอยากดูอยากเห็น นะครับ นี่ ไข่ก็ใบใหญ่ใบโตดีนะ แล้วก็มีใบเล็กปนเหมือนเดิมครับ แต่รู้สึกว่าจะมีใบใหญ่เยอะหน่อยนะฮะไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้มันจะมี ช่วงประมาณ 3-4 วันครับใบมันจะเล็กเยอะนะฮะ อันนั้นผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ
พอจ้าลูก อย่านะครับพอลงมานี่ มา ขอโทษนะไปดูยายอ้อยกันยายอ้อยทำอะไรวะ
นะฮะเก็บไป
ยายอ้อยทำอะไรมา
วันนี้ได้72ฟองนะฮะนี่ ก็วันนี้นะครับมีโปรเจกต์เนาะว่า เดี๋ยวจะ ทำเล้าเป็ดบาร์บารี่แล้วครับว่างแล้วนะฮะ แล้วก็ตัดไม้ทำเสามาแล้วนะครับเตรียมตัวนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะตีผังนะครับว่าจะขึ้นยังไง ทำเล้าประมาณไหนนะครับ แล้วก็ลงมือทำครับแบบง่ายๆเนาะตีผังเขียนไม่ได้เขียนแบบหรอกครับก็คิดเอาในหัวเลยครับ แต่แค่ว่า วิธีการทำเล้าอาจจะมีหลักการเกี่ยวกับ เรื่องงานก่อสร้างนิดนึงนะครับต้องพึ่งตรงนั้นนิดหน่อยนะฮะเพื่อนๆที่ทำไม่เป็นใช่ไหมก็เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆนะครับขึ้น ไม่ยากทำไม่ยากเนาะ ง่ายๆเพื่อนๆก็ทำได้นะครับ ยากแค่ตอนขึ้นผังตอนแรกนะครับ
ไปนู้นยายมาแล้ว
คือเวลาตั้งเสาอย่างเงี้ย
ยายมา
ให้มันแบบตรงๆนะฮะขุดหลุมเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะยากตรงนั้นนิดนึงเพราะว่าบางที เราขุดหลุมลึกไม่เท่ากันสูงไม่เท่ากันนี้เสามันก็จะสูงไม่เท่ากันไง นะฮะปัญหามันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ พอเสาสูงไม่เท่ากันก็ <laughs> ทำข้างบนต่อยากนะครับแต่ถ้าขึ้นข้างล่างได้เรียบร้อยนะครับเสาสูงเท่ากัน เวลาทำหลังคาทำอะไรมันก็ง่ายนะฮะแต่ถ้า เพื่อนๆทำเป็นร้าวเล็กๆเลี้ยงแค่ไม่เยอะนะฮะก็
อย่านะ อย่า
ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นก็ได้ทำร้าวแบบเตี้ยๆไม่ต้องเลยหัวก็ได้นะครับทำร้าวเตี้ยๆแล้วเอื้อมถึงได้อะไรเงี้ย
หายตีนะ
หลังคาไม่สูงเกินหัวเรานะฮะ ก็สบายไปนะครับ บ่อนี้ไม่มีนะครับวันนี้ <laughs> ไม่มีจริงๆครับ ของผมก็จะทำเหมือนเดิมครับเหมือนเล้าเป็ดแล้วนี่แหละก็คือสูงเลยหัวนะครับเพราะว่าเวลาเราเข้าไปจัดเก็บ เอาแกบไปใส่เวลาเราทำงานเกี่ยวกับในเล้านะครับดูแลทำความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ย จะได้ทำความสะอาดง่ายเนาะ เล็กไปมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยรู้สึกไข่พอเจออากาศหนาวปุ๊บไข่กลับมาเล็กอีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้ยังว่าไข่ใหญ่อยู่แต่ดูแล้วใหญ่ไม่เยอะนะครับ นี่ฮะ70 ฟองไข่ไม่ได้ค่อนกระแป๋งนะฮะ นี่ครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ฮะเห็นปะเหลือที่ว่างเยอะนะฮะตามจริง 70-80 นี้ถ้าไข่ไปใหญ่หน่อยมันก็ จะสูงขึ้นมา ราวๆนี้เนาะ เราเก็บประจำใช่ไหมเราจะรู้นะฮะใช้กระแป๋งลูกเดิมใบเดิมตลอด นี่ฮะวันนี้ดูไข่มันยุบๆยังไงไม่รู้ นะครับ
พอมา
นี่ ใบมันเล็กนะฮะพอใบมันเล็กเราก็จะรู้นะอันนี้ใบเล็กนะหยิบทีเดียวสี่ฟองได้นะ
มาพอมา
นะครับเนี่ย
พอมาลูก
พอใบมันเล็กหยิบ4ฟองยังได้นะแต่ถ้าใบใหญ่ก็3ฟอง2ฟองก็เต็มมือนะฮะ
พอมาลูกมา
พอหยิบ4ฟองปุ๊บ หยิบ 3ฟองปุ๊บมันแบบจะหลุดมือ
พอ มาเร็วหายไปแล้ว
สังเกตง่ายๆนะครับ
เร็ว
ก็วันนี้ ก็ทำเล้าเป็ดเนาะแต่ทำเล้าเป็ดนี้ผมก็คงไม่ได้ ทำคลิปภายในวันเดียวเสร็จนะเพราะว่า ต้องค่อยๆทยอยทำนะครับทำคนเดียวเนาะ ผู้ช่วยไม่มีนะฮะก็
นี่ มา
ค่อยๆทำนะครับอาจจะเป็นคลิปหลายๆวันต่อกันแล้วก็รวมเป็นค ลิปเดียวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับ
เอาไปแล้วเว้ย
โอเค ก็ช่วงนี้นะฮะบ้านใครหนาวนะมีลมหนาวมาก็อย่าลืมนะครับ
ขึ้นรถจักรยานแล้ว ไป
ดูแลสุขภาพน้องเป็ดกันด้วยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะ เจอปัญหานะฮะของผมก็ปัญหาก็ ไม่ซีเรียสนะครับก็คือไข่ยังโอเคอยู่แล้วก็แค่ใบมันเล็กลงนิดหน่อยนะก็ไม่เป็นไรก็ยังได้เงินอยู่นะครับ คือไข่มันไม่ได้หยุดไข่ไปเลยก็โอเคนะฮะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็มาบอกเพื่อนๆนะครับว่าโปรเจกต์ต่อไปเป็นอะไรนะฮะแล้วก็ มาพูดถึงช่วงนี้อากาศเป็นไงนะฮะ หนาวนะฮะก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิม บอกเกือบทุกคลิปนะครับว่าเวลาเจออากาศแบบนี้นะฮะให้เพื่อนๆคอยระวังนะครับเสริมวิตามินนะฮะ ให้เขานะฮะเขาจะได้กลับมาไข่ได้ปกติไวๆนะครับ นี่ของผมก็เสริมวิตามินของผมก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยบ้างนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยบ้างนู่นนี่นั่นบ้างบางทีถ้าไม่ไหวจริงๆไข่มันลดเยอะจริงก็จะอาจจะมีจุลินทรีย์ที่ซื้อกับ ร้านขายอาหารสัตว์มานะครับแต่ถ้ามันไม่อะไรมากก็ให้เป็นผลไม้ผลไม้ก็มีวิตามินนะ ก็ให้เป็นผลไม้สุกนะฮะที่เขากินกันพวกกล้วยนะฮะ แล้วก็ผมก็ให้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยก็ให้อยู่แล้วนะฮะ แต่ก็คงจะเพิ่มเป็นกล้วยเป็นจุลินทรีย์เพิ่มให้ใส่ให้มันมากขึ้นอย่างเงี้ยคือปกติใส่น้อยหน่อย ก็จะใส่เพิ่มขึ้นครับให้มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ อะไรแบบนี้นะครับ มาแล้วครับฟ้องครับจะกินข้าวนะครับ <laughs> กินข้าวเนี่ยข้าวหกเนี่ยนะฮะ โอเคครับผมก็เพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปขุนอาหารน้องเป็ดกันครับ <laughs> ไปแล้วครับผม